โอ้ย นี่เด้ลูกหิวนอนแล้ว มา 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 นอนนำแม่แหน่จักมื้อ มื้อใดก็บ่นอน ไปเที่ยวนี่ 2 อาทิตย์จะมาเทื่อหนึ่ง นอนกับแม่ซะก่อน เด้อ บักหล้าสินอนไสลูก หือ บักหล้าสินอนไส นอนกับพ่อบ่ หือ สินอนกับแม่ บ่ไปดอก โอ้ย จะแม่นเด้ จะแม่นหุนเด้ อย่าหุนเด้ติลูก เฒ่าหลาย เฒ่าแล้วเด้ บ่แม่นเด็กน้อยแล้ว อย่าให้บอกให้เว้าหลาย ไป ไปนอนไปลูกไป มันเดิกแล้ว ไป นอนเด้อ สินอนไส <laughs> สินอนไส นอนตักแม่ ไปนอน ไปนอนที่นอนไป ไปนอนที่นอนไป แม่ก็สิไปนอนนี่ สิให้แม่มานั่ง สิให้แม่มานั่งเฝ้าอยู่เบิดคืนบ่ได้ แม่หิวนอนแล้วนี่ สิ 4 ทุ่มแล้ว ไปลูกไปนอนไป ลูกสินอนไส สินอน ไปนอนปลายเตียงบ่ สินอนไส หือ โอ้ย น่ะ บ่แม่นโตน้อยเลย ใหญ่กว่าเขาโอยแม่ล่ะ บ่แม่นเล็กๆ น้อยๆ แม่นบ่ ไปลุก ลุก ลุก หนูไปนอนไหน หนูไปนอน หนูจะไปนอนไหนลูก ไป หาที่นอนเร็ว หาที่นอนเร็วลูก จะนอนไหน หือ ลูกจะนอนไส โอ้ย ตาหลับเฉยๆ อันนี้นอนกับแม่เนาะ เดี๋ยวแม่ไปหาที่นอนให้เนาะ นอนอยู่ในห้องนำแม่นี่ ตุ้มผ้าห่ม ลูกเด้อ มานอนอยู่ขาแม่ แม่คือสิได้นอน มานอนอยู่ขาแม่ แม่คือสิได้นอน หือ แม่ก็ง่วงนอน สิแม่มาตบตูดให้อยู่เบิดคืนนี่หวะ โอ้ย จนเฒ่าแล้ว ลูกก็ได้แล้ว ลูกก็ได้เก้าคนพู้น เมียก็สอง บ่แม่นน้อย เที่ยวเทื่อละอาทิตย์สองอาทิตย์